วันนี้แม่บีลองอบ อ่า เขาเรียกอะไร ทำเองอะไม่รู้ไม่มีชื่อหรอก เป็นเส้น noodle แล้วก็ใส่ชีสใส่บรอกโคลีนะชา เดี๋ยวจมูกพองร้อนมาก อ่ะหนูลองเปิดสิ เดี๋ยวมามาจะลองดูสิมันจะยืด เอาวางเอาวางชามวางมามาเสียวไม่ใช่ เปิดฝา เปิดฝา วางไว้ตรงนู้น เปิดฝาเขาต้องหงายลูก มันมีร้อนอยู่ มันต้องหงาย เดี๋ยวมันเป็นไอ้นั่น ไอน้ำอ่ะลองตักสิ ช้อน ลองตักข้างๆ ว่ามันยืดขนาดไหน
ตรงตรงนี้
ตักตักเอาตักข้างๆให้มันติดเคสเซอร์มันยืดไหม ให้มันจ้วงเข้าไปลึกๆหน่อยสิคุณ
เว้ย
แม่ปีชอบกินพวก พวกชีส พวก พวกเนย คนดื้อก็ชอบกินชีส
อืม
ใช้คนดื้อตักก็เนาะ นี่ข้างในเป็นอย่างนี้ มีบรอกโคลี แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศ ไม่ ซอสมะเขือเทศนี่เป็นแบบสำเร็จรูปแบบอะไรอะแล้วข้างล่างก็ใส่ ใส่ชีสอีก เป็นแผ่นๆ นี่เดี๋ยวแม่บีจะจัดการเพิ่มความอ้วน
มัมมี่ไม่ทำให้เละๆไม่ทำเละๆ
อ่ะ ก็ให้ดูก็ต้องทำให้มันออกมาข้างนอก ร้อนคุณ เป็นไงอร่อยปะ
อย่า
ต้องโดน ต้องโดนไอ้นี่ด้วย มะเขือเทศ
ว้า
พ่อของน้องชามายืนมองตะกี้ตอนทำ เขาบอก เธอทำอะไรของเธอมันไม่ถูก อันนี้ไม่ใช่วิธีที่ถูก แต่จะกิน <laughs> คืออยากกินก็ทำ ทำมันไป มีวิธีถูกเขาก็มีดูในอินเทอร์เน็ต ทำง่ายๆ แต่ขี้เกียจค่ะ อันนี้ อันนี้ง่ายกว่า ง่ายมาก
อืม
อร่อย
อืมคิดอะไร
กินมะเขือเทศด้วยสิจะมากินแต่ข้างบน ไปละ ไปกินก่อน